5 ของขลังจากภาพยนตร์ธี่หยด 2 คลิปนี้นะครับมี spoil นะครับในหนังภาพยนตร์ธี่หยด 2 เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่ยังไม่ดูนะครับโปรดเลื่อนผ่านก่อนได้เลยครับอันดับที่1นะครับนั่นก็คือตะกรุดพิสมรใบลานนะครับก็ถ้าท่านใดที่ได้รับชมหรือว่าดูภาพยนตร์ในเรื่องธี่หยด 2 นี้นะครับตะกรุดใบลานบางปืนหรือว่าตะกรุดพิสมรใบลานนะครับถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญนะครับถือว่าเป็นอาวุธหลักของลุงยักษ์หรือว่าณเดชน์คูกิมิยะนะครับที่เขาใช้ยิงผีนะครับก็จะต้องมีตะกรุดลูกอมพิสมรใบลานนะครับตะกรุดลูกอมพิสมรใบลานนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าพูดถึงในแวดวงของวงการพระเครื่องนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องรางนะครับยอดนิยมของวงการพระเลยนะครับซึ่งเป็นของพระเกจินั่นก็คือหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าวัตถุมงคลชนิดนี้นะครับมีของเก๊หรือของลอกเลียนแบบเนี่ยมานมนานมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่สนใจอยากจะเช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับที่เป็นตะกรุดพิสมรใบลานบางปืนนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับศึกษากันแบบดีๆมากๆเลยเพราะของเก๊เยอะมากครับ
ถ้ามึงไม่บอกกู มึงเตรียมแดกกระสุนพิสมรได้เลย
อันดับที่2นะครับที่เป็นเครื่องรางหรือว่าวัตถุมงคลในภาพยนตร์ธี่หยด 2นะครับนั่นก็คือผ้ายันนะครับท้าวเวสสุวรรณที่ลุงยักษ์เนี่ยนะครับได้นำมาพันมือแล้วก็จุ่มน้ำมนต์แล้วก็ซัดหน้าผีนะครับก็อย่างที่ทุกท่านรู้นะครับท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลนะครับเป็นหัวหน้าของยักษ์ซึ่งภูตผีปีศาจเนี่ยจะเกรงแล้วก็กลัวในบารมีขององค์ท้าวเวสสุวรรณในหนังเนี่ยคือเหมือนกับว่าถ้าไม่พันเนี่ยจะไปทำร้ายผีหรือต่อยผีเนี่ยมันก็เหมือนอาจจะไม่โดนเขาก็เลยต้องมีการพันผ้ายันท้าวเวสสุวรรณเพื่อเหมือนกับว่าเพิ่มพลังหรือว่าเสริมนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีจุ่มน้ำมนต์อีกนะครับเป็นหนึ่งในเครื่องรางแล้วกันนะครับที่อยู่ในหนังภาพยนตร์ธี่หยด 2นั่นก็คือผ้ายันท้าวเวสสุวรรณครับอันดับที่3นะครับก็คือมีดหมอเหล็กน้ำพีนะฮะคือมีดหมอเหล็กน้ำพีในภาพยนตร์เนี่ยนะครับเขาไม่ได้สื่อว่าเป็นของเกจิท่านใดนะครับแต่ที่ผมพอจะศึกษาแล้วก็ในวงการพระเครื่องเนี่ยครับให้การยอมรับว่ามีดหมอของเหล็กน้ำพีเนี่ยนะครับที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับนั่นก็คือของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานซึ่งมีดหมอเหล็กน้ำพีเนี่ยครับของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับท่านก็ได้สร้างเอาไว้แล้วก็มีจำนวนที่สร้างเนี่ยน้อยมากๆที่สำคัญนะฮะมีดหมอของหลวงปู่หมุนเนี่ยทำตามตำรับตำราของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ชอบในมีดหมอที่เป็นเหล็กน้ำพีนะต้องย้ำนะว่ามีดหมอที่เป็นเหล็กน้ำพีเหมือนในหนังภาพยนตร์เนี่ยครับให้หาของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานมาบูชากันได้ครับอันดับที่4นะครับตะกรุดวิรุณจำบังนะฮะต้องบอกงี้ว่าตะกรุดวิรุณจำบังนะครับในหนังเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าจะช่วยกำบังกายไม่ให้ผีเนี่ยเห็นตัวของตะพวงหรือว่าตัวของทางลุงยักษ์นั่นเองนะครับคือต้องบอกงี้ว่าตะกรุดวิรุณจำบังนะครับในหนังเนี่ยก็ไม่ได้สื่อเหมือนกันว่าเป็นของพระเกจิท่านใดแต่ที่ในวงการพระนะครับแล้วก็แวดวงพระเครื่องเนี่ยครับให้การยอมรับนะครับว่าตะกรุดวิรุณจำบังเนี่ยต้องเป็นของหลวงพ่อกวยชุตินทโลแห่งวัดโคสิตารามนะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าตะกรุดวิรุณจำบังหลวงพ่อกวยนะครับแน่นอนว่าดีจริงๆนะครับหลวงพ่อกวยท่านเก่งจริงแล้วก็แน่จริงแต่ว่าต้องบอกงี้ว่าตะกรุดของท่านเนี่ยนะครับมีของปลอมแล้วก็ของลอกเลียนแบบเนี่ยเยอะมากๆนะครับแต่ถามว่าของแท้เนี่ยมีไหมผมบอกเลยว่ามีน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดอยากจะหาตะกรุดวิรุณจำบังเอาไว้ติดตัวเอาไว้บูชาอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องศึกษาแล้วก็เช่ากับคนที่มีความรู้จริงๆนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยครับ อันดับที่5นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าที่หยิบยกขึ้นมาเนี่ยครับไม่ใช่วัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางของขลังนะครับแต่เป็นบทสวดนะครับซึ่งเป็นบทสวดอิติปิโสถอยหลังนะครับซึ่งในหนังเนี่ยนะครับถ้าทุกท่านได้ดูหรือว่าได้ชมกันมาบ้างนะครับก็จะเป็นในฉากที่ว่าเข้าไปอยู่ในดินโป่งหรืออยู่หลังดินโป่งแล้วทางเสือสมิงเนี่ยที่ปลอมเป็นคนมาเนี่ยนะครับก็จ่าอะไรในหนังสักอย่างเนี่ยนะครับนะให้ทางเสือสมิงหรือว่าที่ปลอมตัวเป็นคนเนี่ยท่องอิติปิโสถอยหลังนะครับซึ่งพระคาถาบทนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นพระคาถาที่ถ้ามนุษย์คนใดนะครับที่ท่องได้นะครับสามารถป้องกันภูตผีปีศาจช่วยได้หมดเลยแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันภัยอันตรายต่างๆนะครับพระคาถาบทนี้ดีจริงๆนะโอ้โหนี่ผมพูดแล้วขนลุกจริงนะพระคาถาบทนี้ดีจริงๆนะครับไม่ต้องมีเงินเลยนะสักบาทเลยนะแค่เรามีใจที่อยากจะท่องมีใจที่อยากจะศึกษาสามารถนะครับมาเป็นเกราะป้องกันคุ้มครองภัยให้กับเราได้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกกันเลยว่าดีจริงๆครับครับก็ EP นี้ครับอาจจะดูแปลกตาไปสักนิดนะครับเพราะว่าเรามาในการ spoil หนังนะครับแล้วก็ spoil วัตถุมงคลในภาพยนตร์ธี่หยด2นะครับก็ถ้าท่านใดนะครับชอบ EP แบบนี้นะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็จะพยายามหามาให้ทุกท่านได้รับชมเพิ่มเติมนะครับว่าในเรื่องต่อไปจะหยิบยกเป็นวัตถุมงคลของภาพยนตร์ไหนมานะครับก็จะเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันแต่ถ้าท่านใดชอบ EP แบบนี้นะครับก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามในทุกๆช่องทางวังพระเครื่องเราด้วยนะครับและ EP หน้านะครับเราจะหยิบยกวัตถุมงคลของขลังเครื่องรางในภาพยนตร์เรื่องไหนมาอีกนะครับก็ฝากทุกท่านกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ